สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับทุกๆคน FC ทุกๆท่าน เนาะหลายๆคนที่เข้ามาดูช่องผมเนาะ มื้อนี้ก็ยังมาอธิบายต่ออยู่นะครับว่าข้าวราคาบ่แม่นแต่เป็นแต่ปีนี้นะครับข้าวเจ้าเบียร์นี่นะ ปีนี้เบิ่งดูนี่190นะครับนะมื้อนี้190นะครับต่อ12กิโลนะครับโอ้ยข้าวสดๆแบบนี้เกี่ยวไปขายโลดนะครับเนอะ หาไปปลูกนี้ครับทางอื่นนะโอ้ยผมนี่ เนาะ บอกอยู่ว่าตอนนี้มันต้องการหลายเนาะความต้องการของคนต้องการข้าวเจ้าชนิดนี้ข้าวเจ้าดอนี่ ข้าวสดๆแบบนี้นะครับมันเกี่ยวไปขายเลยเนี่ยต่อฝนที่ตกฟ้าที่ฮ้องแบบใดปุ๊บนี่ มันก็ราคา190บ่มีลงโอ้เกือบ200เลยต่อ12กิโลเนาะ เกินไปแล้วนะครับนะยังบ่อยากพากันปลูกอยู่บ่ ยังบ่ตื่นเต้นบ่ เอ้ยเนาะผมนี่โอ้ปีนี้เบิ่งพุ่นนะรอบแรกเกี่ยวไปเลยนะครับนะอันนี้เดี๋ยวสิเกี่ยวต่ออีกนะครับเนาะอันนี้ว่าสิเกี่ยวอันเอาไว้นะเป็นกระสอบเห็ดพันธุ์นำแล้วก็เอาไว้สำหรับ แจกนะครับเพื่อนๆนะครับนะที่ติดตามที่มาขอเอาไปปลูกนะ มีบ่หลายเด้อครับนะติดต่อมาเด้อไผสิเอานะ บ่ได้ขับได้ขายดอกพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเอาเด้อ เว้าแค่นั้นแหละนะครับนะเพราะว่าอย่างอยากให้ปลูกนะครับนะอย่าไปเบิ่งหลายนะไอ้คนอื่นที่เขานะครับมาหาเงินใน YouTube อย่างผมนี่ช่องผมนี่บ่ต้องมากดติดตามผมเด้อเขามาเบิ่งอย่างเดียวเบิ่งนะครับบ่ต้องติดตามนะครับอย่างผมนี่คนมีกระตังนะครับเนาะ ทำนาแล้วมีเงินนะครับนะเพราะว่าเฮ็ดหยังเฮ็ดนาขายข้าวบ่ได้ขาย นาสดๆทองน้อยนะครับนะผมสีขายนะครับเด้อมีช่องทางออนไลน์ของตัวเองนะครับนะบ่ได้เดือดร้อนเลยนะครับนะช่อง YouTube ก็ทำไปเพื่อให้ดูผลงานนะครับว่านี่แหละเฮามาเป็นชาวนา 4-5 ปีเฮาเฮ็ดหยังได้แน่เฮาประสบความสำเร็จเนาะมีเงินมีทองปลูกเฮือนปลูกซานปลูกเถียงนาน้อยติดแอร์นอนนะครับเย็นสบายนะ ได้ย้อนเขาเฮ็ดเกษตรเฮ็ดขายข้าวนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่กรุงเทพกรุงไทยนะเมื่อก่อนนี่เป็นหนี้เป็นสินนะมาอยู่บ้านเฮา นี่แหละเฮ็ดนาขายข้าวแต่ต้องเฮ็ดให้เป็นที่ผมบอกนะครับนะเฮ็ดนาต้องหาพันธุ์ข้าวที่มันเป็นราคาแบบนี้นะครับถ้าขายสดนะครับขายสดๆต้องขายข้าวที่มันข้าว100 วันที่ขายแล้ว ได้เงินอีหลีนี่นะ พี่น้องเนาะเพราะฉะนั้นอันนี้เอามาให้เบิ่งนะครับนะว่าข้าวเจ้าเบียร์ นะครับ หลายคนเอิ้นข้าวน้ำย่อยข้าวน้ำย่อยบ่น้ำย่อยได้ฝนตกซะๆเกี่ยวไปขายนะครับนะเขาบ่มีปรับลดจักเม็ดนะครับนะเขาก็ซื้อนะไอ้180คือเก่านะครับ180 190อยู่นั่นแหละ นะโคตรแล้วนะครับนะขนาดนาปัง เฮาขายช่วงเดือนเมษาก็ยังเขาซื้อ100เดียวนะครับนะข้าวนาปังนะโอ้ยอันนี้พัน180 190เกินไปแล้วเพราะฉะนั้นหาพันธุ์ไปใส่นี่พี่น้องเขารับซื้อหลาย อยู่ที่ไหนทั่วประเทศไทยเอามาขายเด้อบุ้ยหมกขายมาขายบ้านผมนี่นะครับผมบอกประจำว่าบ้านแสนพันตำบลอุ่มจานอำเภอกุสุมานจังหวัดสกลนครเอามานะคนมาหมดโลดขอให้เป็นข้าวเจ้าเบียร์เด้อสดๆนั่นแหละเอามาใส่รถมาเป็น10 ตันคนมาโลดเธอเดียว คำว่าได้คือผมบอกเนี่ยให้มัน ตัดหำทิ่มโลดเด้อ โอ้ย เนาะนอนอยากให้มีเงินมีทองบ่อยากให้เป็นหนี้เขานะ มาเห็นยามใดเกษตรกรเป็นหนี้โอ้ยชาวนาเป็นหนี้มันเป็นหนี้ย้อนพี่สังผมมาอยู่บ้านผมบ่ได้เป็นหนี้นะมีเงินมีทองใส่นะโอ้ยมึงเฮ็ดบ้านเนี่ยจนติดแอร์นอนห้องแอร์เย็นสบายโอ้ยเนาะ เห็นแต่พอได้เขาออกข่าวมาเกษตรกรเป็นหนี้อีกแล้ว จักเป็นย้อนพี่สังอย่างว่าโอ้ยเนาะเบิ่งเอาเข้านะราคาดีๆผัด บ่พากันปลูกบ่พากันใส่ เด้อแบ่งนะแม่ใส่ข้าวเหนียวครึ่งนึงใส่ข้าวเจ้าเบียร์นี่ครึ่งนึงเนี่ยโอ้ก็มีเงินเลยนะครับเนาะอันนี้เอามาเว้าสู่ฟังเอามาเบิ่งยามมื้อแลงเด้อ ครับพี่น้องเอ้ยนี่แหละเบิ่งน้ำกันข้าวเจ้าเบียร์ข้าวเจ้าเบียร์ข้าวเจ้าเบียร์ราคาดีมากเด้อ